นุ่นครองรักต๊อดมา 12 ปี ใครว่าไม่เคยทะเลาะกัน นุ่นเผยเรื่องที่ตีกับต๊อดบ่อยสุด เข้าพิธีแต่งงานกันไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2553 สำหรับคู่ของนางเอกสาวสวยนุ่นวรนุชกับนักธุรกิจหนุ่มทายาทหมื่นล้านของตระกูลภิรมย์ภักดี ผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย ต๊อด ปิติ นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่กันมานานถึง 12 ปีแล้ว และถึงแม้ว่าในตอนนี้ยังไม่มีทายาทแต่ขาเตียงก็มั่นคงแบบสุดๆ และเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น นุ่นได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บโดยมี 3 พิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัย แอฟทักษอร และชมพู่อารยา เป็นผู้ดำเนินรายการ และในบางช่วงบางตอนของรายการ พิธีกรได้ถามเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่ หลังจากแต่งงาน ซึ่งสาวนุ่นเธอได้เผยกฎเหล็กให้ฟังว่า ห้ามถ่ายละครเกิน 22 นาฬิกา แต่ถ้าเลิกเกิน 4 ทุ่มต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า เพราะเขาเป็นพนักงานออฟฟิศเลิกงาน 5 โมงเย็นกลับบ้าน ตีกันบ้างไหม นุ่น ส่วนใหญ่ถ้าตีกันจะเป็นเรื่องแย่งขนมกัน เพราะชอบกินขนมทั้งคู่